สำหรับใครที่ใช้ฟืนนะครับ แบบนี้ตัดฟืนมาแล้วนะครับผม ถ้าเกิดจะใช้มีดมาตัดมันช้านะครับผม ผมแนะนำเป็นเลื่อยตัวนี้นะครับผม ตัวนี้พอดีมือเลยนะ จะมีช่องเติมน้ำมันให้นะครับผม เป็น brushless มอเตอร์ปรับตั้งโซ่ง่ายนะ โซ่เป็นโซ่เล็กๆ มีการ์ดป้องกันแบบนี้มาให้ด้วย มอเตอร์ brushless ใช้แบตเตอรี่ตรง เอ็ม ที นะครับผม ดูดิ การ์ดป้องกันแบบนี้เลย จับมือเดียวได้นะครับผม ไม่สามารถจับสองมือได้นะ ตัวนี้เป็นเลื่อยใช้งานมือเดียวนะ มือหนึ่งจับอย่างนี้ มือหนึ่งตัดนะครับผม เดี๋ยวตัดให้ดู เห็นไหมทุกคนง่ายๆเลยนะครับ เป็นไม้กระถินนะ มันสามารถตัดแบบจับสั้นๆได้นะ ดู เดี๋ยวผมจะตัดอย่างนี้ เราตัดแบ่งครึ่งให้ดูนะ สั้นๆอย่างเงี้ย จับตัดได้เลย นี่ เห็นไหม วิธีการตัดไม้นะ ตัดมันตัดมาตัดอย่างนี้ได้นะ ดู แต่แนะนำให้ตัดอย่างนี้นะครับ เอามาชิดอย่างนี้แล้วก็ตัดนะครับ หมุนๆๆนะครับ จะตัดง่ายกว่านะ ถ้าเกิดตัดอย่างนี้ตัดได้ไหมตัดได้นะ ดู ทำได้นะ อืม แต่อย่างนี้มันยังง่ายกว่าดู ตัวนี้น้ำมันมันจะปั๊มออกมาเองนะ ไม่ต้องมากดยงกดแยกนะ มีสถานะแบตเตอรี่บอกนะครับผม เออ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ตัดไม้ตัดฟืนตัดกิ่งต้นไม้ภายในบ้านนะ ตอนนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผม ที่ผมใช้อยู่นะครับ บาร์ยาวแปดนิ้วเลยนะครับผม พิกัดในตะกร้าเหลืองร้านนี้เท่านั้น ตามนั้น